เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยนะคะ เขาปลดปล่อยคุณแล้วหรือยัง เรามาดูกันนะ ว่าตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรของคุณปลดปล่อยคุณแล้วหรือยัง อโหสิให้คุณแล้วหรือยัง เจ้ากรรมนายเวรของคุณ The Lover คุณเจ้ากรรมนายเวรนี่เกี่ยวข้องกับด้านความรักเลยเนาะ เจ็ดไม้เท้า และ The Wheel of Fortune ภายในสิ้นปีนี้นะคะ พลังงานนี้คุ้นๆเหมือนกับที่แม่หมอทำไม่กี่วันนี้เลยเนี่ย ปีนี้จะเป็นปีที่ส่งท้ายในเรื่องการชดใช้เจ้ากรรมนายเวรที่คุณมีมา คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณติดกรรมในด้านในด้านความรักความสัมพันธ์แล้วก็ผู้คนใช่หรือไม่ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ก็เจ้ากรรมนายเวรที่ตามติดคุณเนี่ยทำให้คุณผิดหวังเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สามารถเชื่อใจผู้คนได้ เขาจะผละออกไปจากชีวิตของคุณ ในช่วงนี้นะคะ จงทำบุญแล้วก็เผื่อแผ่บุญกุศลหรือนะคะ ขอ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวรคุณเนี่ยอโหสิ คุณอโหสิให้เขา ขอให้เขาอโหสิให้คุณ อย่าลืมกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำแล้วก็ตั้งจิตที่เป็นบุญที่เป็นกุศลนะคะ ในช่วงที่คุณกรวดน้ำเนาะ เขากำลังจะผละคุณไปนะคะ ในไม่นานเนี่ย เมื่อเจ้ากรรมนายเวรของคุณออกไปแล้ว ทางด้านความรักของคุณจะดูราบรื่นขึ้น ผู้คนที่เข้ามาจะไม่ถูกผลักออกไปโดยไม่มีเหตุผลอีกต่อไป และคุณจะไม่ดึงดูดผู้คนที่เขาเข้ามาเพื่อทำร้ายคุณในด้านความรักความสัมพันธ์อีกต่อไปนะคะ ก็ใกล้แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆ หรือว่าข้อความดีๆถึงคุณนะคะ